ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินรายงานผลการปฏิบัติงานราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลผู้บริหาร นางจารุวรรณต้นทองรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอก การประถมศึกษาสถาบันราชภัฏมหาสารคาม โรงเรียนบ้านกระสังเป็นโรงเรียนขนาดเล็กในเขตอำเภอชุมพลบุรี เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เจ็ด คน ข้าราชการครู ห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดยนางจารุวรรณต้นทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระสัง โรงเรียนบ้านกระสังจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สอดคล้องตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสังคมโลกที่ ยี่สิบเอ็ด บริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล ผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระสัง ปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ทำหน้าที่บริหารงาน สี่ งานดังนี้ งานวิชาการ ปรับปรุงกระบวนการบริหารงานวิชาการ กำหนดแผนปฏิบัติการนิเทศภายใน และมีการนิเทศชั้นเรียนตามแผน ออกคำสั่งปฏิบัติงาน กำกับติดตามการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความก้าวหน้า และพัฒนาโรงเรียนต่อไป ส่งเสริมให้มีการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อ นวัตกรรม และโซเชียลมีเดียต่างๆในการจัดการเรียนการสอนจัดให้มีการวัด และประเมินผลตามแผนปฏิบัติงานที่กำหนดไว้ รายงานผลการจัดการศึกษา รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และรายงานการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาประจำปี งานบริหารงบประมาณ บริหารงานด้านงบประมาณ และสินทรัพย์ให้มีความถูกต้องโปร่งใส และเป็นไปตามแผนปฏิบัติการ มีการจัดทำบัญชีการเงิน และพัสดุที่เป็นปัจจุบัน และถูกต้องตามระเบียบ งานบริหารบุคคล กำหนดบทบาทหน้าที่และภาระงานของข้าราชการและบุคลากรอย่างชัดเจน อำนวยความสะดวกและจัดสวัสดิการให้กับบุคลากรในโรงเรียนตามความเหมาะสมและตามบริบท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรในโรงเรียนเข้ารับการอบรม ศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง และให้มีการรายงานผลการอบรม เพื่อนำความรู้มาเผยแพร่ภายในโรงเรียนต่อไป ให้มีการรายงานผลการปฏิบัติงานเมื่อสิ้นภาคเรียนทุกครั้ง งานบริหารทั่วไป แต่งตั้งครูเวรรักษาการทั้งกลางวันและกลางคืน ตรวจเวรยาม งานชุมชน และการมีส่วนร่วม ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนอยู่เสมอ งานระดมทรัพยากรได้รับความร่วมมือจากชุมชน ในการจัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ทั้งการมอบทุนการศึกษา บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ ขนมอาหารน้ำดื่ม และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ งานปรับปรุงซ่อมแซม อาคารสถานที่ได้แก่ทำกันศาสตร์ ด้านหลังอาคาร ทำถนนคอนกรีต จากอาคารถึงโรงอาหาร เปลี่ยนประตูอาคารอนุบาล และซ่อมแซมพื้นห้องประชุม ตัดต้นไม้ที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีนักเรียนทั้งหมด แปด คน โดยสอนประจำชั้นทุกกลุ่มสาระ มีการจัดทำแบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดกิจกรรมการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมเน้นทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย การคิดวิเคราะห์ จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ ในประเด็นท้าทายเรื่อง การแก้ปัญหาการขาดทักษะกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล โดยใช้นิทานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านกระสัง โดยใช้นิทานเป็นสื่อเพื่อฝึกทักษะการอ่าน และการคิดวิเคราะห์ซึ่งผลที่ได้คือนักเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ดีมากขึ้นร้อยละเก้าสิบ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่กรรมการดำเนินการประกวดคัดเลือกรางวัล ครูดีในดวงใจ ระดับเครือข่ายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครือข่ายชุมพลบุรี ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการดำเนินการประกวดคัดเลือกห้องเรียนคุณภาพระดับเครือข่าย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครือข่ายชุมพลบุรี สอง โรงเรียนบ้านกระสัง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน รายงานผลการปฏิบัติงานราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณ